สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่5กุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่5กุมภาพันธ์ครับเลข5ตัวออก6 9 8 7 6 6 9 8 7 6เลข3ตัวบนออก8 7 6 8 7 6เลข2ตัวบนออก7 6เลข2ตัวล่างออก6 1 6 1ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่5กุมภาพันธ์ครับเลข5ตัวออก6 9 8 7 6 6 9 8 7 6เลข3ตัวบนออก8 7 6 8 7 6เลข2ตัวบนออก7 6เลข2ตัวล่างออก6 1 6 1ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่5กุมภาพันธ์ครับเลข5ตัวออก6 9 8 7 6 6 9 8 7 6เลข3ตัวบนออก8 7 6 8 7 6เลข2ตัวบนออก7 6เลข2ตัวล่างออก6 1 6 1ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่5กุมภาพันธ์ครับเลข5ตัวออก6 9 8 7 6 6 9 8 7 6เลข3ตัวบนออก8 7 6 8 7 6เลข2ตัวบนออก7 6เลข2ตัวล่างออก6 1 6 1ฟังอีกครั้งนะครับ